ครับ สวัสดีครับ SanMinifarm ครับ พ้อกันคือเก่า เอา ว่าสิถ่ายคลิปได้ย่างไปเลยบาดนี้ เอ้า เมื่อกี้เขายังกินดีครับนะ ไปแล้ว หม่องเลี้ยงเขาก็หมดไปแล้วครับนะ นี่ครับ หม่องเลี้ยงเขาหมดไปแล้ว เหลือแต่ข้างทางนะครับนี่ นี่อยากเก็บบรรยากาศแม่ติ๊กจังหน่อย อาจสิคิด FC อาจสิคิดฮอดก็ได้ <laughs> เห็นแต่พ่อชายมา มันโดดมาซุมื้อนี้เพิ่นเวียกอยู่เฮือน หาสามเขาเพิ่นใด ได้หน่อไม้ครับ มามื้อเดียวกับหมานครับนี่ พกเสียมมาด้วย เพิ่นว่าสิคร้านแบกขึ้นมา เอาไปทำเปรี้ยวหน่อไม้ หน่อไม้ส้ม ฝนตกหน่อไม้ก็ออกครับนะ ซุ่มถ่ายเขาไปจั่งใด ก็จะเลี้ยงในโซนถนนไปนี่แหละครับนะ เพราะว่าน้ำมาแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำจักหน่อย นี่ครับ ของSanMinifarm ไปก่อนครับ กับแม่ติ๊กส่วนหนึ่ง นี่ก็กินเครืออยู่นี่ครับ มันมักงัวใหญ่ เบิ่งยาม ไปเลย โอ้ ครับ หมุนไปเบิ่งน้ำจักหน่อยครับ กูไม่หลาดจักหน่อย โอ้ย เอา น้ำนี่บ่ทันแห้งครับนะ ฝั่งนี้ยังเหลืออยู่ เป็นบริเวณนี้ครับนะ นี่ครับ น้ำเริ่มจะซึมเข้ามาแล้วครับนี่ นี่ครับ วันนั้นก็น้ำมาได้ครับนะ ซีกนี่ไปน้ำเข้ามาหมดแล้วครับนะ นี่แน่นะ นี่กำลังซึมครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ บริเวณจากนี้ทางถนน เป็นทางข้างถนนไปครับนะ เอา มันป่าไปก่อน มันก็กินใบไผ่อยู่นั่น กินเครือตำลึง ตำลึง ที่บ้านเอิ้นเครือตำลึง นี่ครับ หมาก เอา นี่ หมากนี่ กินดีครับ เออ ครับ โอ้ย โดนไมยราบครับเกาะ นี่ เจ็บขาจักหน่อยครับ แม่ใหญ่เพิ่น แม่โปเพิ่น ลูกเพิ่นนายแดงเอาไปใส่บ่นี่ นะ มันอยู่แถวๆนี้ครับนี่ เพิ่นมากินเครือ งัวใหญ่ล่ะเพิ่นก้มยากลำบาก เพิ่นว่ากินสูงๆดีกว่า สำบายโตเพิ่นนะ ฝึกไว้แต่น้อยเพิ่นว่าครับ อยู่กันจังซี่ครับ กินกันจังซี่ นี่ครับ ลูกแม่นวลของพ่อชายครับนะ แม่ติ๊กนี่ บรรยากาศ SanMinifarm ไปฮอดไสละบุ ตูบมูบ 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 นี่ครับ ฝึกกินแต่น้อยครับนี่ ฝึกกินไม้สูงแต่น้อย ท่ายืน ฝึกไว้ ฝึกไว้ นี่ครับ ลูกตูบมูบครับนะ สู้ลูกแม่เหลืองๆ บ่ได้ครับนะ ลูกตูบมูบ พอแต่ใหญ่เป็นสาวเนี่ยนี่ หลุดกันครับ มันแยกคอกออกไปนี่ครับ นี่คู่กันตะกี้ส่ำแฝดครับนี่ ลูกแม่เหลืองๆ ลูกแม่นี่ ส่ำแฝดกัน แต่เดี๋ยวนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มันแยกคอกครับ ไปกินแต่เจ้าของ ไปกินอิ่มกินเต็มครับนี่ นมดีนะ ลูกตัวที่สองมาครับนะ ตัวที่สองหรือลูกแรก น่าจะตัวที่สอง ลืมถาม ให้มันถามแล้วก็ลืมเก่า นี่ครับ แตกต่างกันครับนะ น้อยๆ นี่คู่กัน มาเที่ยวกันบ้างนะ เห็นไหม มาเร็ว บ่มา นะครับ มีส่ำนี้นะครับ มันกิน สี่ลายเห็นบ่ บ่อนนั้นก็เหยียบน้ำเลยครับนะ ถ้าเพิ่นก็เหยียบน้ำแล้ว น้ำแล้วครับนั่น ต้องลุยกินแล้วครับนั่น นี่ก็ตาน้ำท่วมถนนครับนี่ <laughs> เป็นบวกครับ ติดกับนางปอกหน่อไม้ญี่ปุ่นแล้วครับ ไปนำงัวก่อนจักหน่อย โอ้ ผู้ใดมาถางนี่ครับเนี่ย เอาทรายบ่ครับ นี่รถเพิ่นถางไว้ใส่รถแล่นครับ เป็นพื้นที่ของพ่อไส้นะครับเนาะ พ่อไส้แม่สาวมีงัวกัน แต่ว่างัวเพิ่นส่วนมากเป็นงัวงามครับ บ่ค่อยได้มาเลี้ยงครับ ขังคอก สีลายด่างหน่อยครับ แม่ครับ นี่ครับ มา นี่ครับ ไปบ่ได้ครับ ต้องโง่กลับครับ ปล่อยเพิ่นไปก่อน นำไปเลยจังได นำไปได้บ่ น่าจะได้อยู่มั้งครับ ไปดักถ่าอยู่พุ้นเลยละกันครับเนาะ ดักถ่าอยู่ <coughs> ต้นกังหุ่งครับนี่ ต้นกังหุ่งครับ นี่ งูเผาเขา ไอ้แดงเขา หากินจังซี่ไป แล้วก็ทีมงานเด็กๆ นี่กับบุญโฮมนะครับ เด็กๆ ครับ เต้า มีคำแพง มีน้ำตาลครับนะ กินไป <laughs> บุญบาท วีซับ วีซับ นี่ก็ท้องแก่เหมือนกันนะครับนะ วีซับ แล้วก็นี่ก็ผสมไปแล้วนะ สมโชค แล้วก็แม่เจ้ยครับนะ สิบ่มาก่อน แต่ว่า นี่ครับ ฮ่มเฮา มาดูร่มเราสิ ร่มไม้ใหญ่ ร่มขนวนครับ ได้พักซุปีครับอยู่นี่ ร่มรื่นครับ พอได้เซาเนี่ย หน้าฮ้อนก็พอได้เซาอยู่ เบิ่งน้ำนี่แหละครับ ธรรมดาซะที่ไหนครับ เสียงหัวเขา ธรรมดาซะที่ไหนครับนะ บ่มีบันไดอีกแล้ว มีแต่ข้างทางนี่ครับ โอ้ นกเต็นครับ นกจิวครับ นกจิว บ้านชื่อนกจิว มักเฮ็ดฮังเป็นฮูในดินครับนะ นกเต็นก็คล้ายๆ กันกับเทิงดิน เห็นไหมครับ ทางลงไป ลงไปก็น้ำมาแล้วครับ ทางหน้าพ่อทราย แล้วก็กกสังครับ ด้านทางพุ้นด้านซ้ายไปของพ่อไส้ก็คือกันครับ เต็มคือกันน้ำ สองฟากฝั่งที่เลี้ยงวัวเรานะ น้ำหมดครับนะ ตั้งป้อมถ่าจักหน่อยครับนะ ตั้งป้อมถ่าเพิ่นอยู่นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สอดมาครับนะ สาธยายจักหน่อยครับนะ ก็อยากจะคุย เดี๋ยวจะลืมครับ ช่วงทุกปีนะครับ น้ำจะมาได้ก็อยู่ประมาณเวลาใกล้ออกพรรษานะครับ เดือน 10 เดือน 10 เดือน 11 เดือน 10 อยู่ประมาณปลายกันยาครับนะ ตุลา เข้าตุลา เดือน 10 ตุลา แต่ว่าเดือน 10 ไทยเนาะ เดือนบ้านเฮาก็อยู่ประมาณกันยาเนาะ ปลายกันยา ช่วงนั้นจะมีบุญเดือน 10 บุญเดือน 10 ก็อาจจะเป็นต้น บุญเดือน 10 มันเป็นแรม เป็นแรมเนาะ แรมวันเพ็ญแรม บ่แน่ใจ 10 ค่ำนะ เดือน 10 ประมาณนี้ครับ เดือน 10 ค่ำ เดือน 10 บ่คือจั่งใด สับสน ช่วงนั้นจะเป็นช่วงหามันครับเนาะ ฝนมันแซง แต่ปีนี้น้ำมาเร็ว <coughs> แมงเข้าคาตะโม แมงบินเข้าปากครับ ต้องขออภัย <laughs> โอ้ย ปีนี้น้ำมาเร็วครับนะ น้ำมาเร็วแล้วก็ มันแซงสิมีให้คนบ่ครับเนาะ บ่มีขุดแล้วน้ำท่วมหมดนะ ก็จะเหลืออยู่ในโนนครับเนาะ ก็บริเวณโนน โนน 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 ถนน ภูเนาะ น้ำมาเร็วก็สิได้ขังเร็วครับเนาะ ปีนี้ก็ตัดหญ้ายาวๆ เข้าช่วงฤดูฝนปานนี้ ถ้าน้ำมาจั่งซี้นี่ หน่วย ตัดหญ้ายาวๆ ครับ สอดมาแล้วครับ ซูมจักหน่อยบ่ ซูมจักเล็กน้อย สอดมาแล้วครับนะ ปูนบานนำทีมนะ คนบ้านนำทีมมาในถนน ส่วนเจ้ยนี่อยู่ในป่ากินเกลือตำลึง อ่อนบ่ เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำนะ หมาพ่อทรายครับนะ SanMinifarm บ่มามื้อนี้ แต่ตัวนี้มาตัวนั้นบ่มาครับ คล้ายๆ ว่าบ่ถืกกันปานใด กี้ เขาชื่อกี้ครับ มีฮ้องเอิ้นกันมาแล้วครับนะ ของแม่ติ๊ก มา มา คำแพง มา มา เริ่มขยับมาเรื่อยๆ แล้วครับเนาะ เพิ่นปล่อยเพิ่นไปในถนนเลยนะครับ น่าจะไปสุดของเฒ่าแม่กลางนะครับ พ่ออ้วนก็มีงัวกัน แต่เพิ่นบ่มาแล้วเนาะ น้ำท่วมหมดแล้ว เพิ่นบ่มา ข้าวเพิ่นก็ท่วมไปเรียบร้อย ก็เลยเลี้ยงบ่ยากครับ ก็เลยบ่ต้องห่วงเรื่องข้าวเรื่องหยัง ปล่อยไปได้ เพราะว่าน้ำท่วมข้าวหมดแล้ว งัวเพิ่นก็บ่อยากไปครับบัดนี้ เพราะบ่มีหยังกินต่อ เพิ่นก็บ่อยากไปครับนะ ปล่อยเพิ่นไปนี่ เพิ่นยังบ่ทันมาอยู่ครับ นี่โดนเติบเลยครับเนี่ยนะ ถ่ายมาโดนเติบ รอเพิ่นย่างข้ามไปอยู่ เฮาหยุดรอโดนแล้วครับนะ จะนั่งอยู่นี่ก็จะโดนเกินไปครับนะ บ่ทันขยับมาอยู่ <laughs> ขึ้นมาซ้าอีหลีครับเนาะ นี่ ถ้าอยู่โดนโดน ยามใดจะขึ้นมานี่ เพิ่นบ่คิดต่อครับนะ บ่มีมันคิดต่อ มันก็ต้องเก็บเล็ม เก็บทุกรายละเอียดครับ ตอนช่วงนี้ บ่ให้พลาดแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าหญ้าเริ่มจะหมดครับเนาะ เจ้ยคือย่างๆ เจ้ยเฮาก็ พุ้น น้ำอยู่ข้างนอกเต็มอยู่ พี้ บ่กิน กินน้ำในบวกครับเนาะ ว่าน้ำมีพลังบวกครับเนาะ กินแล้วสิบวก อ่ะ สิถ่าโดนอยู่ครับ เขาเพิ่นจะมาได้นี่ นะ มื้อนี้คลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนครับ ทักทายกันส่ำนี้ซะก่อนนะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคือเก่า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันเสมอมาครับนะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ